ภายในนะครับ นี่น่าจะเป็นต้นงิ้ว ต้นงิ้วใหญ่ นี่เขาเรียงกันอย่างเดียวนะนี่ ไม่ได้เชื่อมไม่ได้เอาปูนก่ออะไรเลยเนี่ย ไม่ได้เอาปูนประสานเลย ใช้แกะสลักหินเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับแล้วก็มาวางซ้อนๆนะครับ นี่ภายในปราสาทนะครับสวยงามมากเลย อันนี้ทางเดินทำให้คนมาเที่ยว บรรยากาศสวย เนี่ยดูดิเรียงกันยังไม่ตกเลยเนี่ยเนาะ น้องไปแต่งชุดให้เขามาถ่าย ที่ไหนอะ จีน ฮะ
ที่อะไรนี่แหละ
ที่โรงเรียน ปราสาท
ศาสตร์บันเตชมา ตรงแล้ว
ครับสวัสดี ครับ ปราสาทเบญเจอ มา ใช่ไหม
ปราสาทบันเตชมา
ปราสาทบันเตชมาพูดยากจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม
มันไม่ใช่ภาษาของพี่เนาะมันยากสิ
ครับ ไม่ใช่ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับข้างหลัง
มอปีหน้า
ฮะ
มอปีเตียงใจ มอปีสวาย
วันนี้พาท่านผู้ชม บรรยากาศ ที่ปราสาท อะไรก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่าปราสาทที่ ที่ สอน เป็นหินที่สลักเป็น ต่าง แล้วก็ซ้อนกัน แล้วก็วาง ก้อนหินก้อนใหญ่ๆสองก้อนคือวางเรียงซ้อนกัน สวยงามมากนะครับ ที่ ได้นะครับ ถ้าเอา มาซ้อนกันก็เลยไม่สวย
เอางบมาจากไหน เอางบมาจากไหน
มาจากเรียน
ทำไมอยู่ฝั่งนู้นไม่ทำเป็น
เพราะว่า อย่างทรุดลงเงี้ยก็ต้องมาแกะ ก้อน ให้เขาหมายถึงว่ามันจะมีก้อน เอามา นี่ แต่ว่ามันจะมีเฉพาะของมันอยู่แล้ว ก้อนเลยแล้วก็หิน เดิน นะครับ เป็น ที่มันปราสาทที่มันพังทลายลงมานะครับ ทำไมมันถึงถล่มเพราะอะไร ฮะ ไม่ตอนแรกๆมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ต้นไม้มันแทรกมันก็เลยดันให้ โอ้ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก สวยสวยสวยงามมาก ข้างในมันก็จะเป็นโพรงใช่ไหม ใช่ไหม มาบูรณะขึ้นมาเอามาวางใหม่นี่ ใช้งบ นี่ครับนี่พลขับเรานะครับ นี่เป็นเส้นทางนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมในการเดินทางในกัมพูชานะครับ ที่กัมพูชานี้จะขับเลนขวานะครับ จะมีคุณป้าก็เดินทางไปด้วยนะครับหลายคนนะครับ บรรยากาศนะครับ สองข้างทางนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นทำไร่มันสำปะหลัง ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ก็จะเห็นวิถีชีวิตของ
អូនខំចាប់
ชาวบ้าน นะครับ ชนบทที่อยู่ในกัมพูชานะครับ
នេះមានណាយើងមើលអូន
จริงๆแล้วการเดินทางเข้ามากัมพูชา ก็ ไม่ใช่เป็นเรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ ที่หลายๆคนคิดนะครับ ถ้า เราเดินทางเข้ามาในกัมพูชา ถ้ามีญาติพี่น้องหรือว่ามีเพื่อน หรือถ้ามีที่คนกัมพูชาที่เคยไปทำงานที่ไทยรู้จักอย่างเงี้ย แล้วก็ มาโดยถูกต้องมีพาสปอร์ตเข้ามานะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสำหรับการเดินทางแรกๆที่ผมเดินทางเข้ามานะครับ ก็คิดว่าจะยุ่งยาก แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ คนกัมพูชานะครับ ทางนี้ก็หลายๆคนเขาก็ใจดีนะครับ การอัธยาศัยก็ดีนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกำลังติดตามคนเปิดโลกนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางออกจาก
ឬក៏បើឡាន ក្រុង
ในหมู่บ้านในกัมพูชา
យកពី
บันเจียบันเจยที่จะมุ่งหน้าไปศรีโสพล แล้วก็จะข้ามไปปอยเปตนะครับ นี่คือเส้นทางการเดินทางในการเดินทางของผมในวันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าการเดินทางในเขมรไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพราะว่า จะไม่มีรถโดยสาร
ពីស្វាយ
รถบัสอะไรพวกนี้จะไม่มีส่วนมากการเดินทางใน กัมพูชาเนี่ยจะใช้เป็นรถส่วนบุคคล เป็นรถส่วนบุคคลเป็นรถเก๋งส่วนมากจะเป็นรถเก๋งซะมากกว่าในการเดินทางนะครับ แล้วก็เหมาไปอย่างเดียวนะครับ ไม่มีรถ ที่เป็นรถขนส่งมวลชนเหมือนกับทางประเทศไทยเรานะครับ ก็อาจจะ ในการเดินทางก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ต้องติดต่อ รถ ที่เขารับจ้างใน จากพื้นที่ข้างในเมืองเราออกไปนะครับก็เดี๋ยววันนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศในการเดินทางที่ผมเดินทางไปกับ ทางป้าๆพี่ๆที่เขาจะเดินทางไปยังทาง น่าจะไปปอยเปตเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศเส้นทางการเดินทางนะครับ ก็จะมีนั่งอยู่ข้างหลัง นะครับ นี่ก็จะเป็นพลขับ นะครับ เราจะเดินทางตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับ ก็กำลังจ่าย ค่ารถนะครับท่านผู้ชม เหมานะครับ เหมาในกัมพูชา หลาย
បាន
ไปเลย 1,000 ก็เท่ากับเงินไทย 1,000 บาทใช่ไหม
មានលុយ អស់ហើយ ខ្ញុំមាន តែក្តៅ 500ទេគ្មានអើបើមានខ្ញុំឲ្យតែ 500เดี๋ยวให้แบงค์500
ฮะ 1,000ที่นี่ก็เท่ากับเงินพันไทยใช่ไหม เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเขาคิดอย่างนั้นเลยใช่ป่ะ
พัน 10 บาท
ฮะ
พันหนึ่งก็มี10 บาท10 บาท
ฮะ1,000 10 บาทเองเหรอ